รับประทานอาหารแล้วรู้สึกเหมือนมีอะไรติดคออยู่ในคอมันคืออะไรคำถามจากทางบ้านค่ะสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นตรงนี้นะคะ เกิดขึ้นได้ค่ะ ซึ่งมาได้จากหลายสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาวะกรดไหลย้อนอย่างเกิร์ดนะคะ เมื่อกรดในกระเพาะอาหารเนี่ยมันขย้อนขึ้นมา หลังจากที่เรารับประทานอาหารเข้าไป ก็ทำให้เกิดการสร้างสารเมือกขึ้นมาในลำคอทำให้รู้สึกระคายคอ เหมือนกับมีเสมหะในคอได้ หรือสาเหตุหนึ่งก็คือการแพ้อาหารค่ะ อาจจะเป็นการแพ้อาหารที่ไม่ได้รุนแรงนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นร่างกายจะมีการสร้างสารทำให้เกิดการหลั่งสารเมือกออกมาทำให้รู้สึกมีอะไรอยู่ในลำคอก็ได้เช่นกัน นอกจากนี้การรับประทานอาหารที่มันที่ข้นมากนะคะ ก็จะทำให้เกิดภาวะที่มีการกระตุ้นต่อมเมือกในลำคอก็เช่นเดียวกัน และสุดท้ายค่ะอาจจะเกิดจากภาวะ post nasal drip ก็คือภาวะที่เราเนี่ยมีสารคัดหลั่งอยู่ในโพรงจมูกแล้วก็ไหลลงคอได้ ซึ่งคนที่เป็นแบบนี้ก็อาจจะมาจากพวกภูมิแพ้อากาศหรือว่าเป็นไซนัสอักเสบสำหรับใครนะคะที่มีอาการเหมือนเสมหะหรือมีอะไรติดคอหลังจากรับประทานอาหารถ้าไม่ชัวร์แนะว่าให้ไปพบแพทย์ดูค่ะ